เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
วันนี้ผมอยู่กับ City Minor Change นะครับ พี่ฮาร์ทเนี่ยเพิ่งทำคลิปในการ เล่ารายละเอียดหมดแล้วว่าไอ้พวกเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ และสำหรับใครที่อยากเช็คเรื่องสเปค เรื่องราคา คลิปนั้นลิงก์อยู่ใน pin comment และ description ของวิดีโอนี้เลยครับ หลักๆก็จะเป็นการปรับเปลี่ยน option แล้วก็หน้าตาภายนอกนิดหน่อยๆ ไม่ใช่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรต่างๆนานาจะตรงนั้นจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเส้นทางขุนเขานิดนึง ก็จะได้ขับสนุกๆเนาะเข้าเรื่องเดี๋ยว รถยนต์ของ Honda เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอะ ผมรู้สึกว่าพอเราได้มาขับมันอะผมรู้สึกว่ามันไม่เสียดายที่เราไม่ได้ขยับไปซื้อรุ่นใหญ่ เพราะว่าอย่างวันเนี้ยขับจากกรุงเทพมาพัทยาแถวพัทยาเนาะ รู้สึกว่าแบบมันขึ้นความเร็วทางด่วน 120 อะไรเงี้ยแล้วแช่ เร่งอะไรออกไปอะไรเงี้ยสบายไม่มีปัญหา ตอนนี้เราอยู่กับตัวเทอร์โบขามาเนี่ยผมอยู่กับตัวไฮบริดซึ่งตัวไฮบริดก็ประหยัดน้ำมัน ผมจับไมล์มาก็ประมาณ 20 กว่าโลลิตร ตัวเทอร์โบที่ขับอยู่ตรงเนี้ย ถ้าขับแบบปกตินะ ไม่ได้ซิ่งไม่ได้อัดไม่ได้ซัดนะ น่าจะได้ประมาณ 15 เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดใครขับแบบ สุภาพสุภาพหรือน่ารักน่ารักหน่อยเนี่ย ก็อาจจะได้เกือบเกือบ20ก็ผมว่าก็เป็นไปได้นะ แต่สิ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญก็คือเครื่องของ Honda ไม่ว่าจะเป็นตัวไฮบริดหรือตัวเทอร์โบผมว่าแบบไม่ว่าคุณจะซื้อตัวไหนอะยังไงก็ไม่พลาด มันไม่ได้แบบรู้สึกอืด มันไม่รู้สึกแบบหมด คือตัวไฮบริดพอมันพ้น 120 ขึ้นไปแล้ว แล้วอัตราการไต่ความเร็วมันก็จะลดลงแหละ แต่ก็มันคงไม่ใช่แบบประเด็นสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดคุณแบบนั้นนะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการตัวเทอร์โบ แต่คือสิ่งที่ผมบอกคือมัน Honda เนี่ยไอเรื่องวิศวะของตัวเครื่องยนต์อะผมว่าเขาทำมาดีนะ ทำมาดีไม่มีปัญหาเลยเลย แต่ว่าพอ Honda เนี่ยมันจะมีแบบเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ผมเคย complain ไป ในตัวคลิปรีวิวตัวเต็มเลยเนาะ ในเรื่องของวัสดุอะไรเงี้ยเหมือนเขาปรับมาแล้วนะในตัว minor change ถ้าเกิดคุณลูบดูอะมันจะไม่รู้สึกเป็นแบบ กระดาษแข็ง เหมือนตัวก่อน minor change อะลองไปจับดูก็ได้ ผมจำไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีขึ้นนะ มันรู้สึกแบบ มันเรียบขึ้นอะแล้วมันก็รู้สึกดูดีขึ้นนิดนึง ก็ในส่วนอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมแหละ มันก็คือรถคันเดิมแหละ อ่ะเหยียบเครื่องเทอร์โบก็ป๊าดไปไม่มีปัญหาอะไร ทางเลือกของเครื่องยนต์ทั้ง 2 ตัว เขาทำมาแบบ อ่ะสายประหยัด แล้วอีกอันนึงก็สาย แรงขึ้นมาหน่อยนึง ซึ่งแรงขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะเป็นคำที่ ไอ้นี่นิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็แรงขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราเทียบกับรถสมัยก่อนที่ไม่มีเทอร์โบอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกที่แบบคุณจะมาไต่เกิน 120 แบบสบายๆ เหมือน ในตัวเทอร์โบคันนี้ นะครับ ส่วนตัวไฮบริดเนี่ยถ้าเป็นรถสมัยก่อนนะ โอ้โห ถ้าเกิดมันสำหรับรถที่ได้แบบ 20 โลลิตรบวกๆอ่ะแบบไอตัวไฮบริดอ่ะ คุณก็ไม่มีทางได้ feel แบบอัตราการเร่ง0ถึง100แบบตัวไฮบริดหรอก คือก็ต้องยอมรับว่าพอมันพ้น 120 ขึ้นไปแล้ว มันก็จะอืดขึ้นแต่แบบสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วถ้าเกิด คุณไม่ได้เอามาซิ่งตัวไฮบริดอะตอบโจทย์มากๆ แล้วผมว่าตอบโจทย์คนไทยได้ดีมากๆเลย เพราะว่าแบบ option อะไรเงี้ยเขาใส่มาค่อนข้างเต็มเลยนะ แล้วก็ sensing ก็ทุกรุ่นเนาะ มีการปรับจอใหม่ก็ใช้งานก็ดูดีขึ้นนะ ปรับให้มันเป็น 2024 มากขึ้นนะครับ มีการปรับวัสดุเบาะใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนตัวผมว่าก็เป็นรถที่ดีแหละ ถ้าเราไม่แตะเรื่องเครื่องนะ เพราะว่าเครื่องมันก็เป็นเหมือนกับเป็น 2 ทางแยกที่คุณต้องเลือก คือ Honda เขาเหมือนวางแบบไอตัวไฮบริดไว้แบบเป็นตัวที่ท็อปกว่าตัว Turbo RS นึกออกใช่ไหม พอผมลงมาจากตัว ไฮบริดแล้วมา ตัวเนี้ยก็จะแอบรู้สึกเสียดายไม่มีแอร์หลัง เบรกมือเป็น แบบเขาเรียกอะไร เบรกมือแบบเบรกมือจริงๆ เบรกมือแท้เนาะซึ่งส่วนตัวผมชอบนะแบบนี้สำหรับคนสมัยใหม่คนทั่วๆไปเขาก็จะมองว่าแบบโบราณมากเก็บกินพื้นที่เดี๋ยวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าละพอมันเป็นเบรกมือไฟฟ้าปุ๊บมันได้พวกระบบเบรกโฮอะไรอย่างนี้เข้ามาช่วยอะไรต่างๆอะไร อ่ะแล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมชอบแบบนี้ เพราะว่ามันมั่นใจกว่าอะเนาะHonda เพิ่มตัวไฮบริดรองท็อปมาด้วยเป็นรุ่น SV เดี๋ยวขึ้นราคาให้เพราะว่าผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้เนาะ ก็เป็นไอ้นี่ที่ดีเป็นอีก choice ที่ดี เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่อยากเหมือนกับแบบโห จะฉันอยากประหยัด เพราะว่า ฉันต้องการประหยัดน้ำมัน แต่ฉันต้องมาซื้อตัวท็อปซึ่งตัวท็อปมันแพงกว่าตัวพวกเทอร์โบเยอะเลยเนาะอย่างตัวเทอร์โบตัวเริ่มต้นอ่ะ 5.99 ซึ่งราคานี่แบบสำหรับรถ ที่ ได้พวกระบบ sensing อะไรเงี้ยมาเยอะพอสมควร ก็มีไอ้พวก Adaptive Cruise Control อันนี้เป็น Road Departure คือเวลาเตือนเวลาเราออกนอกเลนแล้วมันจะดึงพวงมาลัยกลับมาให้นิดนึงด้วย แต่มันจะไม่แบบ auto แบบที่มันจะคุมให้พวงมาลัยอยู่ในเลนให้เรานะ Brake Collision คือเบรก auto ฉุกเฉินอะไรเงี้ย มาในตัวรุ่นเริ่มต้นก็ให้มาแล้ว ซึ่งอันนี้ Amazing มากเลยสำหรับรถ สมัยใหม่ขนาดเนี้ยเนาะผมมองนะว่านวัตกรรมอะถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถเจาะราคามาแบบตลาดวงกว้างอะซึ่งคันนี้ผมมองตลาดวงกว้างเนาะสมมติในระยะ 5 ปีมันจะพังหรือ 10 ปีมันจะพังหรือมันใช้งานไม่ได้จริงอะผมมองเป็นกิมมิคแต่ถ้าเกิดมันใช้งานได้จริงอะซึ่งผมขับมามันก็มีบางจังหวะที่มันจะเตือนผมนู่นนี่นั่นแล้วจังหวะที่รถติดบนมอเตอร์เวย์ผมก็โอเคเปิด Adaptive Cruise Control เพราะขี้เกียจแบบคุมคันเร่งเพราะมันเมื่อยซึ่งมันไอสำหรับ Honda มันใช้งานได้จริงก็ผมมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมจริงๆแล้วก็ไม่ใช่กิมมิคนะครับก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดมันอาจจะเป็นเหมือนกับแบบคอนเซปต์แนวความคิดของการออกแบบมากกว่าว่าแล้วมันเป็นเรื่องของจริตแล้วนะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้แต่คือ Honda เนี่ยเขาก็จะพยายามขาย ว่า Product ของเขาเนี่ยไอ้รถคันนี้ไอ้ Honda City ตัว Minor Change ตัวเนี้ยมันใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนเข้ามาถึงก็ไม่ต้อง set up อะไรมากมาย ไม่ต้องวุ่นวายอย่างปรับหูข้างอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับจอซึ่งรถบางคันสมัยนี้ต้องยุ่งกับจอแล้วนะบางทีเนี่ยพอเรามองตรงนี้เราก็ตั้งคำถามว่ารถสมัยนี้มันใช้งานยากเกินไปหรือเปล่าพอ Honda มันขายความเรียบง่ายเนาะมันก็เป็นเรื่องจริงนะที่ Honda เขาขายความเรียบง่ายตรงนี้แต่ผมมองว่ามันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันว่าแบบบางคนเขามองว่าแบบพอมันอยู่ในจออ่ะมันรู้สึก ไฮเทคอ่ะมันรู้สึกเป็น wow factor แบบโหเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยพอนึกออกใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ได้อะไรมากหรอกเพราะว่าถามว่ามันขับรถอันตรายขึ้นไหมผมมองว่าก็นิดนึงนะเพราะว่าแบบมันต้องคอยหันมามองจอแล้วก็มาอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราอยู่ในอีกเมนูหนึ่งนะ Honda ก็มีปัญหาตรงนี้นะไอตัว Lane Watch ซึ่งคันนี้ไม่มีในรุ่นนี้ไม่มี ซึ่ง Lane Watch เนี่ยมันสามารถปิดได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ปิดเนี่ยสมมติผมเปิดแผนที่อยู่ปุ๊บสมมติมันอีก80เมตรจะเลี้ยวเข้าซอยอ่ะ แล้วพอผมเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ Lane Watch ขึ้นมาบังจอทั้งหมดของผมเลยนึกออกใช่ไหมบางทีไอการใช้จอพวกเนี้ยมันก็มีปัญหาของมันอยู่เหมือนกันเนาะผมก็เลยมองว่าแบบไอ Lane Watch อะขึ้นมานะปิดมันไปแล้วถ้าเกิดคุณจะใช้คุณก็แค่กดปุ่มให้มันขึ้นมา เนาะก็มีประโยชน์ในหาจังหวะใช้ของมันแหละนะครับกลับมาที่เรื่องเบรกมือคันโยกเนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันโบราณอะไรเงี้ยซึ่ง bias ผมก่อนว่าส่วนตัวผมชอบแบบนี้เพราะว่ามันรู้สึกแบบ มั่นใจดีแล้วก็ ถ้าจะว่ากันตามตรงเนี่ย ฝรั่งเนี่ย เรียกไอ้เบรกมือเนี้ยว่า e-brake ย่อมาจาก emergency brake บางคนก็เรียก hand brake parking brake อะไรก็แล้วแต่แต่หนึ่งในชื่อนั้นคือ emergency brake ก็คือเบรกฉุกเฉิน ซึ่งไอ้เบรกมือตรงเนี้ยมันแยกระบบกับไอ้พวกระบบเบรกที่เท้าอ่ะคุณสามารถสมมติคุณลงเขามาแล้วจานเบรกมันร้อนเกินไปผ้าเบรกร้อนเกินไปเดือดคุณก็แค่ค่อยๆดึงตรงนี้ขึ้นมาแล้วรถมันก็จะค่อยๆเบรกแบบเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นมองว่าเป็นระบบสำรองได้ ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ แต่พอถ้าเกิดคุณเอามาเปลี่ยนมาเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าแบบสวิตช์อะที่เป็น ทำงานกับไม่ทำงาน มันจะตื้อล้อหลังเลย ผมถึงชอบแบบนี้มากกว่า ผมรู้สึกสบายใจกว่า ผมไม่รู้ว่าแบบไอ้เรื่องแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่อะนึกออกปะเพราะว่าพอมันเป็นของฉุกเฉินอะมันมีไว้ดีกว่าไม่มีอะ มันเหมือนกับแบบรถผมขับมาเป็นล้านโลแล้วผมยังไม่เคยใช้ต้องใช้เบรกมือฉุกเฉินเลยนะครับ ผมก็ขับรถมาเยอะเหมือนกันแล้วผมก็ยังไม่เคยต้องใช้แอร์แบ็กแล้วซึ่งผมก็ไม่อยากใช้ แต่ผมรู้สึกสบายใจกว่า ถ้าเกิดผมมีแอร์แบ็กมากกว่าไม่มี นึกออกใช่ไหมแล้วไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องเบรกมือเนี่ยรถไฟฟ้าสมัยเนี้ยบางบริษัทเนี่ยเขาขยับไปขั้นหนึ่งคือเขาเบรกมือไฟฟ้าไปอยู่ในจอตัวเนี้ยแล้วซึ่งผมมองว่าแบบโหเหมือนแบบเขาจงใจทำให้มันแบบใช้งานยากขึ้นไปเรื่อยๆเลยอ่ะแบบทีละขั้นเลยแบบอ่ะตอนแรกมาเป็นจากเบรกมืออ่ะคุณมาเป็นเบรกมือแบบสวิตช์แล้วกันแล้วจากเบรกมือสวิตช์ไปอยู่ในจอแล้วกัน ซึ่ง รู้สึกว่า AION ตัว AGAC อ่ะจะไม่มีแบบคุณสามารถกดเบรกมือได้ด้วยมั้ง รู้สึกแบบคุณต้องไปเปิดระบบเบรกโฮหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งผมไปทริปเขาใหญ่มาผมไม่ได้แบบอยู่กับรถนานขนาดนั้นอ่ะผมยังไม่ได้แบบเล่นดูว่าแบบแบบนี้มันทำได้แบบนี้ทำไม่ได้อะเนาะผมมองว่าแบบพอมันเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วถ้าเกิดแบบ คุณจำเป็นต้องใช้เบรกมือฉุกเฉินขึ้นมา คุณต้องไปยุ่งกับจอกว่าแบบคุณจะเจอปุ่มอ่ะนึกออกปะ มันรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะผมก็เลยยังรู้สึกว่าแบบหาหัวโบราณเถอะผมชอบลายไม้บนรถด้วยนะ แต่ผมมาชอบเบรกมือแบบเนี้ยนะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะดึงขึ้นมา ซึ่งผมแตกออกมาจากไอ้ความการใช้งานง่ายของ Honda แล้วกัน มันก็มองได้ทั้งสองมุมแหละว่าแบบคุณมองว่ามันเป็นแบบ โบราณ หรือคุณมองว่าแบบมันใช้งานง่าย ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าใช้งานง่ายก็ดีแล้ว แต่คือผมก็ไม่อยากไปแบบตอกย้ำการตลาดของ Honda ว่าแบบมันคือข้อดีอ่ะนึกออกใช่ไหม เพราะว่าเรามองกันได้ทั้งสองมุมไม่ว่ากัน คุณคิดแบบผมก็โอเค คุณคิดต่างกับผม ผมก็ ไม่ว่าอะไร ทุกคนผมยินดี discuss ตรงนี้มากๆสำหรับวันนี้มีประมาณนี้แหละ มีประมาณนี้แหละสรุปเนาะก็ขับขี่ 99% เหมือนเดิมทุกอย่าง มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนภายในเล็กๆ น้อยๆ ที่มันดูทันสมัยขึ้น พวกจอเรือนไมล์ใหม่ แล้วก็อัปเดตจอตัวนี้เนาะแล้ว Honda เขาวางเหมือนกับเป็นเหมือนแท่นตรงเนี้ยเอาไว้วางนิ้วจะได้ใช้จอง่ายขึ้นด้วยผมชอบนะ เป็น detail เล็กๆ น้อยๆ นะครับสำหรับส่วนอื่นๆ ก็มี Honda Sensing นี่ add เข้ามาในทุกรุ่นย่อยแล้ว ซึ่งผมมองว่าเป็นการ add ที่ดีมากๆสำหรับ Honda ในตัวเริ่มต้น 599 ก็มี
แต่ Honda ก็ยังมีการแอบกักเรื่อง Sensing อยู่ ที่ว่าในตัวที่ไม่ใช่ตัว Hybrid เขาจะไม่ได้ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ก็คือมันจะตัดที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคต เดี๋ยวก็จะมีร้านที่มารับปลดล็อกให้มันสามารถ Stop and Go ได้เหมือนในรุ่น Hybrid ละครับ
แต่ก็รู้สึกว่าไอจอ touch screen ตัวเนี้ยมันจะเป็นจอวิทยุธรรมดานะครับ ก็แล้วแต่ซึ่งผมมองว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้จอพวกนี้ไปซื้อติดตามแบบร้านเครื่องเสียงหลักพันก็มี ถ้าเอาดีหน่อยก็หลักหมื่นนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ แล้วก็ผมมาชวนตั้งคำถามในเรื่องของว่าการใช้งานง่ายเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นข้อดีข้อเสีย ผมขอยกตัวอย่างการผสมผสานไอ้ความมินิมอลกับแบบที่เอาปุ่มควบคุมรถต่างๆ เข้าไปในจอนี้นะ เทสลาเนี่ย ผมไม่แน่ใจในคู่มือมีหรือเปล่า แล้วผมไม่แน่ใจว่าคนใช้ส่วนใหญ่จะรู้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณกดไอ้ปุ่มตัวรู้สึกตัว P ค้างอะไอ้ปุ่ม parking ค้างอะเวลาคุณขับรถอยู่อะมันจะทำงานไอ้ตัวเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งผมมองว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันเป็น balance ที่ดีมากเลยระหว่างแบบคุณต้องการผสม minimalist เข้าไป แล้วคุณยังมีระบบฉุกเฉินสำรองให้กับผู้ใช้งานได้อีกด้วยนะ ก็ไม่ได้มาบ่นอย่างเดียวก็มีการให้ solution แบบยกตัวอย่าง solution ของ Tesla ไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ